บานอฟฟี่ค่ะทุกคน ข้างบนเป็นวิปครีมค่ะ แล้วก็ข้างล่างเป็นแครกเกอร์นะคะ อร่อยมาก กลิ่นหอมๆนะคะ หอมกลิ่นกล้วยหอมนะคะ ซื้อได้ที่ CJ นะคะทุกคน รสชาติกำลังดีค่ะ ไม่หวานมากจนเกินไปค่ะ
บานอฟฟี่
อันนี้ก็ครีมฮอนนมสดนะคะ เป็นไส้ครีมสดนะคะ ก็ข้างนอกขนมปังก็นุ่มนะคะ บางข้างในก็เป็นครีมสด ไม่หวานมากหอมอร่อยหาซื้อได้ที่ CJ ค่ะ
อุ๊ย มันติดค่ะทุกคน มันเกิน นี่ค่ะ สังขยา
เมนูสุดท้ายของเราวันนี้นะคะ ขนมปังไส้สังขยาค่ะ ส่วนตัวชอบมากเลย ไส้เยอะๆ ไส้เยิ้มๆนะคะ แต่ว่าก็แอบหวานนิดนึงสำหรับคนที่ไม่ชอบหวานนะคะ อันนี้ก็ซื้อที่ CJ เหมือนกันค่ะ